ก็โอเยกันด้วยในยามอยู่ผมแดนนี่คนหล่อหน้ามันอีกเช่นเคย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  วันนี้ผมจะมาเล่นสกิลตาม evos The Cool นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ evos ดิ bru The Cruise นะครับผม เอ่อสกิล The Cruise ก็จะมีตามนี้นะครับ Unlash Antonio เป็นสกิลติดตัว อันนี้สกิลกดใช้จะใช้เป็นออสการ์บ๊อบนะครับ แล้วก็สกิลติดตัวอีกก็จะเป็นนิกิตานะครับสำหรับเพิ่มความเร็วในการ reload และการฟื้นฟูชีวิตด้วยนะครับ ที่จะจูโจมตีนะ แล้วก็ Ford Ranger Yamaha Inosuke นะครับผม เออ มาดูกันว่าสกิล The Cruise จะโหด จะเหี้ยม จะอำมหิตสักแค่ไหน เล่นใน rank Grand
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคในยามตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมที่เรียบร้อยเราได้แดนชำระบาปนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ เกาะสวรรค์นะครับผม เออเกาะสวรรค์เราก็จะลงโพชิงกิแล้วกันนะครับไม่ค่อยได้ลงเมืองนี้สักเท่าไหร่ส่วนมากผมก็จะลงแค่หมีมาแล้วก็พีคนะครับผม
ไปตรงนั้น
แล้วก็หอนาฬิกานะครับ
ที่นี่มีสลิง
เอาเป็นว่าเราก็ลงโพชิงกิบ้างนะครับ เดี๋ยวมันน้อยใจนะครับว่าเราไม่ลงบ้างอะไรบ้างครับโอ้แต่ก็เขามีตี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ผมก็คิดว่าฝีมือผมอาจจะไม่ไหวกับพวกมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมก็ร้างห่างหายจาก Free Fire ไปนานทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่ ผมก็เล่น safe safe ก่อนแล้วกันครับ ออกมาเล่นข้างนอกครับแต่ได้เอ
ได้ปืนแล้ว
เอ็น แปดสี่ มายิงไปไม่โดนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ คนเรามีผิดพลาดกันได้ ชิวๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เขาบอกว่า เอ เอ็น หัวนะครับ ก็จะลองเล่นดูแล้วกันนะครับ เอ เอ็น อะไรวะ เอ ซี เว้ย เออ หลอนนะเปล่า เราจะค่อยๆฟาร์มนะครับ คือ คือที่เราแบบจะไม่เข้าไปบวกแบบผีผาม เราไม่ได้กลัวเราไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเราก็ต้องแบบ ยังไงอะ ก็ต้องมีของไปสู้ครับ คือมึงจะไปเล่นบวกอย่างนี้มันก็ ดูงัวเกินไปหรือเปล่า เออ ก็ต้องมีของบ้างครับ เก็บของบ้างครับ มันเป็นเกม Battle Royale จะเล่นยังไงก็ได้ครับ เฮ้ย มีตัวเราล้อดักยิงได้นะ อย่างเงี้ย ชิลนะ เปิดหัว นี่ไง เปิดหัวไปหนึ่งครับ ได้อยู่ครับ ถือว่าคมนะ เรา เราคมนะ ช็อตนี้เราคมนะ เปิดหัวสวยครับ ถ้าเป็น เอ เอ็น แปดสิบ เมื่อกี้เราน่าจะเปิดหัวไม่ได้นะครับ โอเค มีตัวอ้อมมา มันไม่อ้อมมาวะ มันบวกกันวะคนดู เอาไงวะ เอาดิ เราก็ต้องเล่นมีมันสมองนะครับ ไม่ได้แบบมั่วๆตัวๆนะครับ มั่วๆตัวๆโดนนะครับน้องๆ ยิงโดนทิ้งก่อนครับ อย่ามั่วครับ อย่ามั่วครับน้องๆ ซวยว่ะ มันอ้อมผมมาเปล่า ยังครับ ร่วง
Double kill.
คิวฟรีดิ
Triple kill.
โอ้โห แม่งชักกระสุน คิวฟรีครับ มานะ มา ร่วง หมดตี้ครับ มาดิ ไอแดนเอาให้ โหแต่ skill เดอะขูดไม่ไม่เด้งเลือดโหดเลยนะครับ เวลาตั้งไอวอลนี้ไม่ไม่เด้งเลือดนะครับ เพราะว่าไม่มีฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่มีโนอีลีนะครับ ก็คือเซตเดอะคูด ผมว่าไม่ไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ผมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอได้มาดอยู่ครับ พอได้มาดอยู่ เออ ก็ยิงก็ยิงตายไปเยอะอยู่นะ ก็เอาเรื่องอยู่ครับ ก็เอาเรื่องอยู่ครับเซตเดอะคูดนะ มาดิ เก็บไปตี้นึงนะครับ หมดยังวะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าปืนฟาลาเฟลมันโหดขึ้นวะคนดู หรือผมคิดไปเองวะ ก็แต่ผมรู้สึกว่ามันโหดขึ้นนะเว้ยฟาลาเฟลเนี่ย รู้สึกว่ายิงรัวขึ้นหรือยิงคมขึ้นหรือว่าผมคมเองวะ ก็ไม่รู้ละ แต่ก็เก็บไปตี้นึงนะครับ เกมนี้นะสำหรับโพชิงกิ น่าจะหมดเมืองแล้วมั้งครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะ ก็แลก
빙어스 아이템.
นี้มาหมดเลยแล้วกันนะครับ ที่ดูดครับที่ดูด ถ้าแบบได้ยินเสียงแป๊ะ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 อยู่แบบหน้าจอนี้ก็เล็บผมนะครับ เสียงเล็บผมกระทบกับหน้าจอนะครับ คือเล็บยาวครับ ไม่ไม่ได้ตัดนะครับ ไม่มีเวลาสักเท่าไหร่ครับ เออคิดดูเอาขนาดเวลาตัดเล็บยังไม่มีครับ เพราะว่าพี่เอาเวลา พี่ก็เรียนนะครับ พี่ก็เรียนแล้วก็เอาเวลามาทำคลิปให้เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆหนูๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ ให้ถึง ห้าพัน subscriber นะครับ อยากถึง ห้าพัน sub แล้วครับ เออ ตอนนี้ก็ สี่พัน แล้วนะครับ ช่วยกันกดครับ ช่วยกันกดประมาณ เก้าร้อยกว่าคนครับ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยคนดู ผมคิดว่าคนดูทำได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่ไกลเกินฝัน ไม่ไกลเกินไป ไม่ไกลเกินใจ ไม่ไกลเกินไร เออ รู้เรื่องหวังเจี๊ยบ ตั้งป้อมปาปาการปาปา เอ้ย ปาการ เอ้ย เออ ถูกแล้ว โทษทีครับ พูดไม่ชัดครับช่วงนี้ พอดีแบบช่วงนี้เจ็บลิ้นครับ พูดแบบมันออกเสียงไม่ มันแบบมันออกเสียงแบบยังไงอะ ออกเสียงแบบ ซ่าๆชัวร์ๆรัวๆแบบ พอมันพูดรัวๆแล้วมันแบบพูดไม่ชัดครับช่วงนี้ เจ็บลิ้นครับ ลิ้นแตกครับ อืม เป็นไรไม่รู้ครับ ลิ้นแตก งงจัด งงจ๋า งงแน่แม่จ๋า อะไรของผมเนี่ย เริ่มไปเรื่อยไปเปื่อยไปเอื้อยไปเชื่อยแล้วนะครับ เราจะแลกเป็นกระเป๋าสามนะครับ เราไม่มีกระเป๋าสามใช้นะน้องๆหนู เออ ขออนุญาตแลกกระเป๋าสามละกันชิวๆเว้ย
빙어스 아이 템.
ชิวๆเว้ย สีอีลิมครับสีอีลิมแต่เรายังไม่เจอตัวนะแต่เกมนี้เราก็ เป็นการเดินเกมไปด้วยครับเดินเกมไปชิวๆนะเป็นการแบบวัดการเดินเกมว่าผมเดินเกมคมไหมทุกคนรู้ไหมสมัยก่อนที่ผมแบบจริงจัง Free Fire มากๆผมแบบลงห้องซ้อมอะครับกับเด็กๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ลงห้องซ้อมผมเป็น เอ็น จี แอล นะเว้ยเฮ้ยมันเรียกว่า เอ็น จี แอล วะใช่แหละเป็นตัวแบบพาเดินเกมครับพาเดินเกมสั่งเข้าสั่งออกสั่งถอยสั่งบุกอะครับน้องๆเออพี่ก็เป็น เอ็น จี แอล เก่านะครับพี่ก็ กลับมารื้อฟื้นการเดินเกมนะครับเกมนี้มาดูกันว่าพี่จะเดินเกมได้ที่หนึ่งหรือเปล่าถ้าพี่ยังเดินเกมได้ที่หนึ่งก็แสดงว่าพี่ยังคมยังโหดยังเหี้ยเหมือนเดิมอะครับเออ แต่ถ้าต่อให้ไม่ได้เดินเกมได้ที่หนึ่งพี่ก็ว่าพี่ก็ยังคมเหมือนเดิมนะการเดินเกมพี่เพราะว่า มันสมองพี่ไม่เคยหายไปไหนครับถึงพี่จะเลิกเล่นแต่พี่ก็ไม่เคยมันสมองหายเฮ้ย มันมีตัวค้างว่ะ คิวฟรีดิน้องตัวค้างแน่ คิวฟรีจัดคิวฟรีจ๋าครับโอ้โห
Dominating.
มาค้างอะไรต่อหน้าเทพเจ้า ชิวๆไปดิ โอ้ เกมนี้จะเล่นพาราเฟลบวกทอกอนแล้วกันนะครับเออไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงขั้นนี้แล้ว หอนาฬิกาน่าจะมีแค่ตัวเดียวที่ตัวหลุดนะครับแล้วก็เพื่อนมันเอ้ย มันชอบยืนนิ่งอะไรกันวะ ประมาทเหรอฮะ ประมาทแน่ ประมาทก็แตกไปในซาดอุ้ยขออภัยครับคำหยาบขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษจริงๆครับไม่ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจ sorry sorry หลุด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 นิดหน่อยหลุดนิดหน่อย ลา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  ลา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  เพียงแวบเดียวที่ได้เจอมันเก็บไปเพื่อไปคิดไปถึงแค่อย่างไร โอ้ใจฉันยังจะได้เจออุ้ยโทษโทษโทษไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เว้ยน้องเอ้ยตัวยิงซ้ายมา กูแตก โอ้โห วืดเว้ยน้องๆกูวืด อีกเกมแล้วกัน โอเคนี่ครับน้องๆตอนนี้เราก็สู้เกมที่สองแล้วนะครับเออเกมนี้เราก็ได้แดน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอ้ยมันแดนจะแดนชลบาทยังไงก็เราได้แดนหาดสวรรค์นะครับผมหาดตะวันนะเออ ก็ จักจะลงไหนเอาเป็นว่าลงแถวนี้แล้วกันครับก็กลางๆแมปดีครับซุ้มทางเข้านะครับเออก็ลงแถวนี้ละ ก็น่าจะพอได้อยู่ ไม่รู้ว่ามันโดดตรงไหนดีนะครับไอ้ด่านนี้นะเอาว่าเราจะโดดซุ้มทางเข้าแล้วก็เข้าสวนสนุกแล้วกันนะครับอืมผมเป็นการคำนวณคิดวิเคราะห์แยกแยะควยจาก เอ็น จี แอล เก่านะครับอืม อันนี้มัน ด่านอะไรไม่รู้ครับเราก็เล่นมั่วๆตัวๆไป แต่เป็นการแบบคำนวณจาก เอ็น จี แอล เก่าครับก็สมองก็พอทำงานอยู่ ก็เอาเรื่องอยู่อะน้องๆ ก็ไม่ได้แย่ครับโทษที พี่ก็ไม่ได้แย่หรอก ไอ คิว พี่มันก็ยังทำงานสม่ำเสมอแหละ แต่ผมว่าออสการ์บ๊อบไม่ไม่ค่อยเข้ามือผมสักเท่าไหร่นะ ถ้าจะเป็นแบบถ้าให้ดีก็ทัศยะนี่ก็จะโหดๆแล้วโหดๆพิวๆเลย ออสการ์บ๊อบมันเวลามันสไลด์ไปมันแบบ มันไม่รู้ว่ะ ผมไม่ชอบแอนิเมชันออสการ์บ๊อบสักเท่าไหร่อะมันแปลกๆเนาะ สำหรับผมนะแต่คนอื่นไม่รู้นะแต่มันก็ดีอยู่ครับเวลาแบบสไลด์มันทำลายไอ้วอลอะไรไง แต่มันก็ไม่ชอบครับมันชอบใครชอบมันครับสไตล์ฉันนะเออสไตล์ฉันเข้าใจปะโอเค you know ผมว่ามีตัวแน่ครับสวนสนุกนะแต่ผมจะไปฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อนเออบ้านหลังนี้แล้วก็จะดูสอดส่องลาดราวดีครับแล้วก็จะเข้าไปตีเลยครับมีก็ตีถ้าไม่มีก็ฟาร์มครับ มีก็ตีเลยครับเข้าไปตีเลย แต่ผมว่าน่าจะมีชัวร์เลย มีแน่เฮ้ยมีตัวชุบกันแล้วมึงชุบกันแต่หัววันเลยเหรอวะ เฮ้ยมึงเอางี้เลยเหรอ ไปดิวะเดี๋ยวนะ ไปดิวะ ชุบกันแต่หัววันไอ้แดนกูไปดิ ไปตี มันตีกันหรือเปล่าเฮ้ยมันชุบอีกแล้ว มันใส่กันหรือเปล่าครับ ใส่กันหรือเปล่าอย่าตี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 กันเด้ออย่าตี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 กันเด้อ เต้นมันให้ดีๆยามเป็นพี่น้องกันให้เราเป็นนั่นมันอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ดีกันเด้อ
กำลังยึดจุดชีวิตอยู่
แม่งไม่ล่วง ขออนุญาตใจร้ายนะครับขออนุญาตไม่ให้ชุบนะครับเออ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าไม่นะไม่นะไม่ร้ายนะ เห็นงี้ใจไม่ร้ายนะครับใจดีครับให้ชุบอยู่ ก็ชุบไปแค่นั้นแหละเออ เป็นไรวะช่วงนี้แบบเวลาผมกดยิงแล้วแบบมันชอบกดนั่งเองอะงงว่ะเฮ้ย แบบยิงปุ๊บแล้วก็กดนั่งไปเลยอะ เป็นอย่างนี้เขายิงหัวผมง่ายนะแบบแก้ยังไงก็ไม่หายพยายามแบบ ปรับอันนี้น้อยลงแล้วมันก็ไม่มันก็นั่งเองอยู่ดีอะเว้ย งงว่ะ เวลากดปุ่มยิงค้างแบบโอ้มันชอบนั่งเว้ยงงจัดงงจ๋า ซองยาวแล้วกันเกมนี้ ไปครับเราจะไปตีสวนสนุกต่อนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อนฟาร์มบ้านตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปตี แต่เมื่อกี้แบบก็เดินเกมช้านิดนึงครับเพราะเรามาตีไอ้ตรงชุบนะ เราก็ต้องตีนะครับชุบต่อหน้าเราขนาดนี้มันมันจะ หยามเราเกินไปแล้วครับถ้ามันชุบได้มันก็ เราก็ไก่อะครับ เหมือนไก่ให้ปล่อยให้มันชุบครับเราก็ไก่เกินถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราเรายอมไม่ได้ครับศักดิ์ศรีมันก็ค้ำคออยู่ไอ้แดงมันก็นักแข่งเก่าอะครับ นักแข่งนอกลีกอะครับโทษที ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไปไปไปตีสวนสนุกเลย Let's go baby เราจะ พุ่งนี้เฮ้ยพุ่งนี้เข้าไปเลยนะครับเพิ่มความเท่สไตล์ สไตล์ฉันนะครับสไตล์ฉัน โอเค ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็ ลองสแกนดูหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเอานี้มาดิวะ เอาทิ้งไม่ได้ด้วย
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
อ๋อ ต้องรอหมดเวลาด้วยโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโทษทีโทษทีพอดีคิดอะไรเพลินไปหน่อย เอิ้น airdrop เลยครับเอิ้นเลยเอิ้นเลย เอิ้นแอร์ดง airdrop เอาของมาใช้เลยครับชิวๆครับ ตัวไหนจะมาตีเราก็มาเลยครับเฮ้ย airdrop จะทำหัว ป้าเถอะ ไม่ได้หนาไม่ได้นะ airdrop ทับหัวไม่ได้นะอายหนา ไหนวะมันไม่มีคนมาฟาร์มเหรอวะ ก็ไม่รู้ครับไม่น่ามีหรือเปล่าเพราะว่าสภาพเมืองมันก็ยังแบบใสเออผมว่ามีแล้ว มันฟาร์มแล้วมันก็ออกไปแล้วครับ พวกนี้นี่นะ ฟาร์มแล้วก็ออกพวกนี้มัน move เร็วครับ น่าจะเป็นทีมสายกลางวงนะครับตีนี้นะ เพราะว่าฟาร์มแล้วออกแต่กล่องมันก็ยังไม่เปิดมันเป็นไปได้หรอ เป็นไปได้หรอที่มันฟาร์มแล้วมันจะไม่เปิดกล่องหรือมันฟาร์มไม่เกลี้ยงไม่หล่อน ผมว่ามันมันไม่มีตัวมาฟาร์มนะนี่ ไม่มีตัวมาฟาร์มนะนี่ เอออะไรแดงๆอยู่แผนที่วะคนดู มันคือเส้นอะไรวะ งง เดี๋ยวเราจะ เอ่อแลกชิปแล้วกันครับ ชิปของซองยาว ปึ๊บปึ๊บได้ก่อสีด้วยครับดีจัด โคตรดีอ่ะน้องๆ ดีเกิน ได้เป่าได้เป่าด้วยครับได้เป่าด้วยโอ้โห เฮ้ย เอ้า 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 โอ้โหของมันฟูเลยแม่งยิงงูกู โอ้โห มันฟาร์มชิวเลยอ่ะของผมอย่างฟูโอ้โหแม่งทำไมกูทำอะไรทำไมผมทำนานจังวะไม่ไหวโอ้ย